ทุกคนคะวันนี้นะคะอยากแกล้งไอ้มอสอะทุกคนจะแบบพ่นสีรถอะไรอย่างเงี้ยเราจะมาเริ่มด้วยสีเหลืองกันเลยนะคะ
โอ้โหเจียมันออกปะล่ะมันต้องแลกสีทั้งหมดเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่อง jasmiochannel นะคะช่องที่มีแต่ความสุขและความดีนะเท่านั้นนะคะ ทุกคนอะไรวะพูดอะไรของกูวะทุกคนคะวันนี้นะคะอยากแกล้งไอ้มอสอะทุกคนเจียอยากจะแบบพ่นสีรถอะไรอย่างเงี้ยให้แบบให้รถมันโดดเด่นยิ่งกว่าเดิมอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้นะรถของเรานะก็เหมือนแบบว่าเป็นเอเลี่ยนนะทุกคนดูสิเอาไปเคลมมาดูเราจะพ่นเป็นที่จุดสนใจมากๆเลยก็คือเขียนเป็นอะไรว่าช่องเหรอชื่อช่องเหรอหรือว่าอะไรดีที่แบบให้เป็นจุดสนใจมากที่สุดอะ
แล้วแต่พี่ ชื่อช่องเลยครับ
ชื่อช่องแล้วก็บอกว่าอาจจะแบบมอสหน้าหมีแอนหน้า อะไรก็ได้นะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด
ใจเย็นพี่
Subscribe กดกระดิ่งให้เจียด้วยนะคะทุกคนแล้วก็อยากให้เจียทำคลิปแกล้งมอสอะไรนะเม้นมาใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะเพราะว่าเจียจะไม่ยอมให้ไอ้มอสมันแกล้งเจียแค่คนเดียวหรอกทุกคนทุกคนต้องเป็นทีมเจียนะคะไม่ต้องเป็นทีมมอสต้องเป็นทีมเจียนะคะอ่ะทีมงานขอสีมานี่นะคะสีที่เราจะไปพ่นนะคะวันนี้นะคะก็จะเป็นสีสเปรย์นะคะทุกคนไปเริ่มพ่นกันเลยค่ะไปค่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเจียขออนุญาตย้ายรถก่อนนะคะคือมันร้อนมากตอนนี้เดี๋ยวแบบแสงแดดมันตกลงมามันจะต้อหน้าเรานะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะกลายเป็นพระอาทิตย์เดี๋ยวจะย้ายรถก่อนนะคะทุกคนไปค่ะ
Cause you're a white boy in Brooklyn. You're staring at me crooked. Cause I'm a white boy in Brooklyn. Yo, homie, keep it pushing. I'm just a white boy in Brooklyn.
เราจะมาเริ่มด้วยสีเหลืองกันเลยนะคะไปค่ะ เรารักช่องใช่ไหมรักช่องไหม
รักครับ
ทำจริงๆเหรอ
จริงๆทำไมอะ
มอสจะบ้าอะไรไว้เนี่ย
ไม่ว่าทำไมพี่หานมาก็ดีละ
เฮ้ยไม่เอา
ทำไมอะ
ไม่อยากร่วมขบวนการด้วย
ใช่เหรอ
เออมอสรักรถคันนี้
รักแล้วไงอ่ะพี่ โอ้พี่เอาตรงกระจกนี่เลย
มอสรักรถคันนี้
โอ้เอาลองหัวใจเฮ้ยขอเอาสีชมพูเป็นหัวใจดีกว่า
When it's said and done, you're number one on my playlist.
Yeah, say what?
When it's said and done, you're number one on my playlist.
Come on, yeah, see what? You're blowing up like Damascus. I have to ask this. Has anyone ever told you that you're sweet as molasses? A classic. You're like a black dress. You're old school like Jurassic.
ทุกคนคะคิดว่าเผาจาร์ดมินของเจียแล้วมันจะเจ๋งเหรอดูมอสมอสก็มอสเถอะเบนก็เบนเถอะมาสิครับเป็นไงช่างเจียช่างเจียช่างเพ้นสีเจียเป็นไงแต่เราได้ลูกสมุนมาหนึ่งคนนะคะที่มาช่วยนะคะ
พี่
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรารอไอ้มอสมันลงมากันเลยนะ ไปเรียกมอสกันเลยค่ะตัว
ฮะ
เอ้าเพิ่งลงมาเหรอ
ใช่ทำอะไรกันอยู่
ตัวเขามีอะไรจะเซอร์ไพรส์ตัวด้วยแหละ
ใช่เลย
เขาทำประติมากรรมศิลปะครั้งยิ่งใหญ่อยากแกล้งไอ้มอสนะทุกคนสีที่เราจะไปพ่นนะคะไปเริ่มพ่นกันเลยค่ะ
เนี่ยมาทำอะไร
อ๋อพี่เจียวไปทำประติมากรรมครับ
ไปทำอะไร
ประติมากรรม
พี่ทำอะไรอะไรพี่หาน
เผาไม่ได้เป็นไร
ไม่ทำงาน
เดี๋ยวไปทำ
นั่งทำงานดิมันซ่อนอะไรไว้ข้างหลัง
ไม่ใช่ไม่ได้
อะไรเนี่ยพี่หาน
ไม่ไปพ่นสีได้ไงอยากแปะรถไว้
อะไร
คอนเทนต์อะไรมันไม่มีกระป๋องสีอะไรอย่างนี้เลยนะ
เขาไปพ่นกำแพงมาตัวไปดูเลยก็ได้หน้าบ้านสีดำ
โอ้โหเจีย
อะไร เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าถ้าตัวเห็นรถตัวต้องร้องโอ้โห
โอ้โหเจีย โอ้
งานงอก
ใครทำอะไรเนี่ย
ตัว มันเป็นสัญลักษณ์ของ jasmio เลยนะ
ไม่คือรถมันเพิ่งไปเคลมมาไงแล้วมันจะต้องแรปแค่ข้างหน้าอย่างเดียวมันไม่ต้องเสียตังค์เยอะไงแล้วนี่ทำอะไรเนี่ย
โอ้โหตัวเดี๋ยวเขาพาไปทำใหม่ก็ได้
ขับไปใครเขาจะมองไม่ได้พี่หาน
พี่เป่าเลยนะเป่าเลยเป่า
พี่หานก็ทำกับเขาด้วยนะ
ไม่ได้ทำพายางมาเช็คให้ไง
โอ้โหทำกันได้เนี่ยโตเท่าไหร่แล้วเนี่ยเจียแล้วมาทำเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันโดนเข้าลงล้อรถเนี่ย
ก็เขาว่างนะเขาไม่ได้ทำอะไรนี่นะเขาก็ว่านี่แถมรอยตีนด้วยนี่เครียดเหรอเอาสกอตไบรท์มาขัดก็ได้หรอเผื่อมันออก
มันออกปะล่ะมันต้องแรปสีทั้งหมดเลยเนี่ยมันตัวทำพี่หาเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
ตัวนี่ไงก็เดี๋ยวก็แรปทับไปเลยมันจะได้สองชั้นมันจะได้หนาๆ
แล้วใครจะข่าวออกไป
ตัวไง
มี2 ล้านซับด้วย
อ้าวไม่ดีใจเหรอ
โอ้ย พี่ก็เอากับเขาได้เหรอ
เฮ้ยผมถ่ายคลิป
เขาพาไปแรปก็ได้เท่าไหร่แรปอะ
หักเงินเดือนพี่หานตัวพี่เบสพี่ไม้
ผมไม่เกี่ยวผมแค่ซื้อ
ก็มีส่วนร่วมความคิดสมรู้ร่วมคิดทำกันได้ไงเนี่ยโอ้มันถ้ามันเข้าตัวสี
พี่เจียวต้องจ่ายผมเลยนะ
โอ้
ขึ้นมาทำไงเนี่ย
มันไม่เข้าตัวเขารู้เขา safety มาอย่างดีมันไม่เข้าหรอกสติกเกอร์มันหนาขนาดนี้มันจะเข้าได้จะได
หงุดหงิดเลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรรถผม
ไม่ใช่เลยพี่ เอาหรอ
รถผมเราจะไปเอาทำที่ไหนไปทำที่ไหน
เดี๋ยวเขาพาไป ทำที่ร้านพี่ชายเขา
อยากจะทำอยู่
ไปจะคุย้
โอ ยไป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 
โอเคทุกคนเดี๋ยวเจียจะพามอสไปแรปสีใหม่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเจียจะไปร้านไหนนะคะครั้งนี้นะคะไปเลย
อุ้ย
เด้งเดาเลยไปกันแล้วค่ะ
โอ้โห โคตร โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านแลบสีแล้วนะครับร้านนี้นะครับพี่เจียเป็นคนเลือกเองบอกว่าพี่พายของตัวเลยใช่ไหม
พ่อสวย ใช่
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ เอาไงดีเนี่ยดูมันทำกับรถผมดิ
โอเค อะไรวะเนี่ย
พี่จะให้ผมทำไงเนี่ยโอ้เซ็งไปหมดเลย
ทำไมสภาพอย่างงี้วะเนี่ย
นี่เลยพี่มันมือบอลผมตื่นมาตอนเช้ามันพ่นมาเลย
ตัวจะมาโทษเขาคนเดียวไม่ได้นะทีมงานก็ทำนะ
ตัวเป็นหัวโจกอะแล้วจะทำไงดีเนี่ยพี่
เดี๋ยวพี่ดูแลให้สภาพเจ๋งว่ะ
โห
ชอบชอบชอบ
ผมยังไม่ได้คิดสีมันเลยนะพี่
อ๋อเหรอ
ใช่นี่ครับก็แวะมาได้
เดี๋ยวจัดการให้
พี่เขาบอกว่าแรปสีปุ๊บแถมคันนี้
ขับเข้ามาก็
แถมคันนี้ให้ด้วย
ปั๊บนะคะ
โอ้ยจริงเหรอได้เลยพี่แล้วเลย
เอาเป็นรถสำรองใช้ไงได้ก็ได้วะ
ทุกคนเดี๋ยวจะผมไม่ได้คิดมาด้วยนะพี่ว่าผมจะเอาสีอะไรเนี่ย
แล้วกูต้องคิดปะเนี่ย
อันนี้มีให้เลือกทั้งหมดกี่สีครับพี่ที่ร้าน
พันกว่าสี
โอ้พี่แต่ผมอยากได้แบบไม่เหมือนใครอ่ะอยากให้พี่ช่วยออกแบบลวดลายให้หน่อยได้ไหม
ได้หมดเลย
แบบเฟี้ยวๆเลยจากการ
เอาอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเลย
ไม่เอาด้วยไม่เอาโอ้ขับมานี่คนมองตึมเลยก็ฝากไว้ด้วยนะครับรอติดตามดูเลยว่าเดี๋ยวตอนถ่ายแล้วฮะเราจะมาดูกันว่าสีของเราเนี่ยจะออกมาได้สวยสดขนาดไหนนะทุกคนโอเคแล้วเราไปดูเลยไป โอ้ วันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับทุกคน ที่มันนี้เป็นวันดีมากที่ผมเนี่ยจะได้มารับลูกชายของผมนะ เอาลงมาสิตัว
ทำไมไม่เปิดประตูให้ฉัน
วันนี้เขาจะไปรับลูกชายแล้วทุกคนวันนี้ผมตื่นเต้นมากวันนี้เป็นวันที่ผมรอคอยมาทั้งหมดกี่วันครับ
5 วันค่ะ
โหเพราะว่าวันนี้ลูกชายของเราเนี่ยได้แปลงร่างแปลงโฉมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะอยากรู้ไหมว่าลูกชายเราแปลงโฉมเป็นอะไร
ผมไม่อยากจะบอกทุกคนเลยคือแบบ อะไรครับ
คันนี้
นี่เลยครับผม
เลยค่ะ
What โอ้โคตรเท่อ้าว
ไม่ใช่ ใช่
อันนี้รถใครรถเขาไม่ใช่รถเรา
นึกว่าลูกเราเป็นคันนี้นึกว่าพี่เขาแปลงให้หมดเลย
อุ้ยตัวรถเราหายไปไหนอะ
อ่ะ รถอยู่นี่
ตัวรู้ได้ไงว่ารถเรารถคันนี้
เชโดตัวไปเรียกพี่เขาดิเขาอยากเห็นแล้วสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไว้สวยจังเลย
พี่รถผมเสร็จ <laughs> พี่รถผมเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วเนี่ย
คันไหนคันไหน
ไว้อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
พี่
นี่ไงนี่ไง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เดี๋ยว
ฮะพี่ทำอะไรกับรถผมบ้างเนี่ยทำไมถึงต้องปิดคุมแอร์นี้
ทำให้สีขาวเปลี่ยนเป็นสีเทาอย่างเงี้ยพอแล้วเนี่ยแค่นี้พอแล้ว
เปิ
เปิดฝามานี่ไม่มีอะไรนะเครื่องออกหมดแล้วนะ
ดไม่มีอะไรเลยฮะ ไปกลับบ้านดีกว่า โอเค
มาดูกันเลยดีกว่า
วันนี้นะครับจาก 5 วันที่ผมเนี่ยให้พี่เนี่ยจัดการ modify รถของผมแล้วเราจะมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้สีอะไรนะครับทุกคนวันนี้เหมือนแบบชิงโชคแหละตื่นเต้นรอแบบใจสั่น
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม เปิดมาอาจจะเป็นแลมโบก็ได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พร้อมยัง
5 4 3 2
ตัวไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ
ตื่นเต้นดี
ตัวต้องแบบว่าเสียงดนตรีต้องประกอบมาแทนแน่
ใส่ซาวด้วยนะใส่ซาวด้วยใส่ซาวด้วย
เดี๋ยวใส่ให้
ตึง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 
พอแล้วอ่ะ
พร้อมยังพร้อมยัง
5 4 3 2
โอ้
โอ้ย
โห สวย
อันนี้
โคตรเท่โอ้ โหโคตรเท่พี่
อันนี้เป็น satin yellow เป็นสีเหลืองเลยนะครับแล้วก็ที่พี่ดูให้เพิ่มเติมก็จะมีในส่วนของไฟหน้าที่เราลงดำให้มันดูดุดันขึ้นนะครับแล้วก็คาดลายเป็น
ครับ เป็นสีเหลือง ครับ ครับผม
jasmio Channel เลย
โว้
เปลี่ยนเอง
ตัว ให้พี่เขาเลยนะเนี่ย
สวยมากครับพี่
แล้วก็ล้อตรงนี้เป็น wrap ดำนะครับก็เบื่อๆก็เอาออกได้ครับก็ถนอมตัวสีเก่าด้วย
อย่ามาพ่นอีกนะเขาไม่ให้ตัวพ่นแล้วนะพอนะพี่เขาอุตส่าห์ทำให้มีกระจังหน้ามีไฟนะครับตอนแรกไฟเป็นแบบใสใช่ไหมครับพี่แต่นี้ทำให้เพิ่มความดุดันของมันทำให้มันดุขึ้นนี่เป็น
ใช่
Kevlar ด้วยนะครับทุกคนครับ
Ducktail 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 เป็นคาร์บอน
ครับ
Kevlar ครับ
เป็นคาร์บอน Kevlar
คือตัวเนี้ยสติกเกอร์ที่พี่ใช้มันเป็นสติกเกอร์ที่มันคล้ายคลึงกับตัวคาร์บอน Kevlar ที่เป็นของจริงมาก
เหมือนได้รถใหม่เลยครับผมพูดจริงเลยดูซิ่งมากแล้วดูเท่ขึ้น
ตัวเท่ว่ะ
คือสีนี้ไม่ใช่ว่าใครขับก็ได้นะมันต้องเราทั้งสองคนนะคือสีมันแรงมากเวลาลงมานี่เห็นหัวและเห็นสีรถก็คือ balance กันสุด
เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนสีผมแบบสีนี้แล้วครับพี่
ๆเอาสีนี้เลยเหรอถือว่าพี่ขอสีเดิมแล้วพอแล้ว
เอาสีนี้เลยครับ <laughs> โอเคครับทุกคนถ้าใครอยากจะมา wrap สีแบบนี้นะครับสามารถมาได้ที่ร้าน GPS นะครับผม
ใช่ค่ะ
wrap นะครับร้านอยู่แถวไหนครับพี่
เลียบทางด่วนครับอยู่ใน
เรียบทางด่วน
เวิร์กออโต้โซนนะครับซอยทะลุกับโฟร์ดิเนอร์เลยนะครับเข้ามาจะสังเกตล็อกด้านในคือ
ครับผม
C3 ด้านในเข้ามาได้เลย
ครับผม
หรือว่าติดต่อมาทาง
แล้ว
LINE แอดหรือว่าใน Facebook Page ก็ได้
ไลน์แอดอะไรครับพี่บอกไปเลยถ้าคนอยากมาทำสีแบบผมเนี่ยอยากได้แบบสีแบบสดใสสว่างๆ
ตีแบบ
เดี๋ยวให้มอสกับเจียขึ้นให้ดูดีกว่า
อะไรเงี้ย ได้เลยครับผมแล้วก็ตามเพจตรงนี้เลยนะครับนี่เลยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ทุกคนตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่ามีแฟนคลับผมเนี่ยอยากมาทำร้านพี่อย่างเงี้ยพี่มีสิทธิอะไรพิเศษให้เขาไหม
ได้ แน่นอนลดไปเลยคันละ 5,000 คันละ 5,000 ทุกคัน
โอ้ เอาแล้ว
20เอา20 คัน 20 คัน
20 คันเลยนะพี่โอ้
ได้เลย
น้องๆครับมาทำกันเยอะๆนะครับผมบอกเลยว่าหาแบบนี้ที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะต้อง GPS นะครับผมและเท่านั้นนะทุกคนครับต้องขอขอบคุณพี่ๆมากเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับถ้าใครอยากจะทำแบบนี้นะครับก็สามารถมาได้นะครับตามเพจ Facebook นี้เลยนะครับผมติดต่อไปแล้วก็บอกว่ามาจากช่องจานมีโอนะครับคุณจะได้สิทธิพิเศษทันทีลดไป 5,000 บาท 20 คันนะครับผมต้องขอขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครั
ครับ
ะ
บ
เอาวะล่ะฮะ
ลงมาเถอะไม่มีตังค์จ่ายเขาไม่ได้อะไร ไม่มีตังค์จ่ายเขาอะคือแบบไม่อยากจะแบบ act โชว์ว่าแบบแบบขับแลมโบแล้วแบบ act อะไรเงี้ยเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวพอดีว่าต้องไปทำธุระไว้เจอกันนะอยากฟังเสียงปะ
หล่ออ่ะ
ถ้ารถเขาเป็นไรขึ้นมาดิกูไม่มีเงินรับประกันชีวิตชอบเลย
ได้เจอเธอมันเหมือนกับฝันไป ก็เธอนั้นด้านน่ารักไง เพราะว่าเธอนั้นมันไม่เหมือนใคร อยากจะได้เธอเป็นแฟนฉันต้องทำยังไงเจอเธอมันเหมือนกับฝัน